สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ มีเงินเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้นะคะ ท่านไม่ต้องใช้เงินก้อนมาซื้อที่ดินนะคะ เพราะของเรานะคะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ วางเงินดาวน์กับเราเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้นะคะ ช่วงระหว่างการผ่อนนะคะ ท่านก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ในทันทีเลยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแนวสวนเกษตรค่ะ แนวโคกหนองนาโมเดลนะคะสำหรับท่านที่แบบว่าอยากมีที่ดินมีของตัวเอง อยากมีที่ดินมีของครอบครัวนะคะ แล้วราคาย่อมเยาราคาไม่แพงนะคะเปิ้ลแนะนำที่นี่เลยค่ะ คลอง ยี่สิบสอง องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เฟสที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะคะ เราขายไปแล้วค่ะ แปลงละหนึ่งไร่นะคะ เราขายหมดภายใน สอง อาทิตย์นะคะ ตรงนี้ค่ะก็ยังอยู่ในเฟสที่หนึ่งนะคะ เราเปิดแปลงเพิ่มนะคะ สิบสอง แปลง แต่ตอนนี้เมื่อเช้าโซเอาไปแล้ว สอง แปลง ตอนนี้ว่าง สิบ แปลงสุดท้ายนะคะ แล้วก็แปลงที่เปิ้ลจะพามาชมก็ยังว่างอยู่นะคะ A ยี่สิบหก นะคะ แปลงนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ราคาเดียวค่ะ ตารางวาละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยค่ะ ราคาถูกขนาดนี้นะคะ ท่านพลาดได้ท่านพลาดไม่ได้เลยนะคะ เดินทางจากกรุงเทพแค่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาทีก็จะมาถึงยังคลอง ยี่สิบสอง นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะทำโคกหนองนาโมเดล เหมาะทำแนวสวนเกษตรนะคะ ท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ ท่านจะซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานท่านก็ได้นะคะ หรือเพราะว่าในอนาคตนะคะ จะมีทางด่วนสายฉลองรัชนครนายกและก็สระบุรีมาผ่านจุดขึ้นลงอยู่ตรงแยกองครักษ์นะคะ ที่ดินตรงนี้อยู่ใกล้วัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ อยู่ใกล้มสวนะคะ อยู่ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ และที่ดินตรงนี้ห่างจากอำเภอองครักษ์แค่ สิบแปด กิโลค่ะ ห่างจากมสวแค่ ยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนสี่เลนนะคะ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เข้ามายังที่ดินของเราประมาณ สามกิโลครึ่งนะคะ ก็จะมายังถึงยังที่ดินของเรานะคะ ที่ดินตรงนี้หน้ากว้าง สี่สิบ นะคะ ความลึก สี่สิบ นะคะ โดยประมาณนะคะ โซน A หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงทุกแปลงค่ะ พร้อมโอนทุกแปลงซื้อสดมันบอกเลยว่า พร้อมโอนทุกแปลงนะคะสำหรับโฉนดนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ จะมีถนนขั้นระหว่างตรงนี้คือโซน A นะคะนี่ A ยี่สิบหก นะคะ โซน A นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซน B นะคะ แล้วก็จะมีถนนดินนะคะ กว้างประมาณ แปด เมตรนะคะอนาคตเรายกเป็นสาธารณะนะคะ จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ตรงนี้นะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ สามารถขับรถเข้าตั้งแต่หน้าปากทางนะคะแปลงหน้าแปลงที่ดินของเราด้านหน้านะคะ จะติดถนนลาดยางนะคะ และติดคลองส่งน้ำนะคะ คือคลอง ยี่สิบสอง นะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาก็จะอยู่ผ่านตรงหน้าแปลงถนนลาดยางเรียบร้อยค่ะ ท้ายแปลงที่ดินนะคะตั้งจากด้านหน้าแปลงที่ดินมาถึงท้ายแปลงก็ประมาณกิโลครึ่งค่ะ ท้ายแปลงที่ดินก็ติดถนนลาดยางเหมือนกันนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ เห็นไหมคะว่าที่ดินตรงนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรอดปลอดจากโควิดนะคะ เราต้องมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัดค่ะ มีที่ดินนะคะไว้ทำนาทำไร่ทำสวนปลูกผักผลไม้นะคะทำไร่นาสวนผสมกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เลี้ยงเลี้ยงทุกอย่างที่กินเราจะรอดปลอดจากโควิดและรอดปลอดจากเชื้อโรคต่างๆเราไม่มีเชื้อโรคเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินในจ่ายการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเห็นไหมคะที่นี่ยังเป็นท้องทุ่งนามีกลิ่นไอท้องทุ่งนาอยู่นะคะสำหรับคลองยี่สิบสองนะคะที่ดินดั้งเดิมเป็นท้องทุ่งนาเลยค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาแบบโปร่งๆโล่งๆสบายๆนะคะตรงนี้นะคะสำหรับคลองยี่สิบสององครักษ์ราคาไม่แรง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะไม่มีใครมาซื้อที่ดินจำนวนมากแล้วมาแบ่งขายแปลงละไร่นะคะไร่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้เฟสนี้ที่เราเปิดสิบแปลงนี้ราคาเดียว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะสำหรับคลองยี่สิบสอง A ยี่สิบหก เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะสนใจรีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะเบอร์โทรเปิ้ลนะคะเอา Facebook เปิ้ลนะคะเปิ้ลนักขนันนะคะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปดนะคะแล้วก็รอติดตามนะคะ คลองยี่สิบสองเฟสที่สองค่ะอันนี้ชิดติดถนนลาดยางเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดในระดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ